แปลกใจอยู่เด้ โอ้ตายตายตาย มึงเนี่ย อ่ะเอาอันนี้ออกกัน โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนดอกเห็ดมื้อนี้ได้แต่เห็ดดอกงามๆใหญ่ๆอวบๆเก็บนางบัดนี้
ปวดแล้ว
นางหลายคักหลายเนี่ยป้าดกิจกรรมวันหยุดของดิฉันก็จะประมาณนี้อะนะคะ นางหลายอีหลีเด้เนี่ย สวยด้วยนะ คุณนะ เดี๋ยวเรื่องง่ายขึ้นจังหน่อยกันด้วย คุณนะ ขาว่าต้องตัดวุ้ยสะอาดสะอ้านพร้อมขาว่าต้องตัดเลยกันนะ เบิ่งนะมันสิให้เบิ่งเอาขึ้นมาเบิดเลยดีกว่า มันสิบ่มุนแต่ ขึ้นคือขึ้นเป็นจุ่มเป็นจังซั่นเนาะ น่ะเห็นบ่ ได้ มันก็ไปอยู่ในหลุมในหยังเนาะพุ่นน่ะ หลบอยู่ในหลุมป่านเขียดได้แล้วนี่ นั่นน่ะ อันนี้สะอาด บ่ต้องอันนี้ยากเลย เสียงนกกระฮ้องดีดีบรรยากาศ อากาศค่อนข้างเย็นแล้วนะประเทศนอร์เวย์นี่มื้อนี้ริมๆ มื้อนี้เก้าองศาหรือเปล่าเนาะ พุ่นน่ะเห็นบ่ ก็ดอกงามๆ ว้ายพุ่นน่ะนึกว่ามีดอกเดียวเพิ่นละแอบอยู่ข้างหลังอันแม่เพิ่น พุ่นน่ะ อย่างไรเลย งามจนต้องว่าเลือกเอาบ่มีมือดับบ่มีมือไหว้เลยเห็ดเหลืองนี่ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันในแล้วในคลิปต่อเนื่องคลิปที่สองนะแต่พี่จะแยกเป็น เป็นสองคลิป <laughs> คือ ย่างเขามาป่าเห็ดเหลืองเบิดความสิเว้าหลายคักหลาย เหลืองเออเฮ้ออยู่ เออ ดิฉันไม่ได้ยืนอยู่ ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ท่ามกลาง ทุ่งเห็ดเหลืองเห็ดมันปูหลายค่ะอีหลีลิ้นเบิดความสิเว้าเดี๋ยวลิ้นจะทายให้เบิ่งนะ
เออบ่แม่นแนวว่าสิเบิดง่ายพุ่นน่ะ มีแฮงสิหลายไปหน้าพุ่น เบิ่งเด้อพุ่นน่ะเหลืองๆแม่นเบิดพุ่น เหลืองไปอีกพุ่น พุ่นเหลืองไปข้างหน้าพุ่น เป็นทุ่งลาเวนเดอร์ไปเลย ทุ่งเห็ดเหลืองไปเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะแม่นเบิดพุ่น พุ่น พุ่น แม่นเบิดเลยเฮ็ดจังได๋สิเอาเบิดสิเก็บปลา พุ่นน่ะเหลืองเออเหอะนับมือแห้งหลายเห็ดเหลือง เฮ็ดจังไดเอา เลือกเอา บ่ได้มีแค่อัน บ่ได้มีแค่หม่องหันหม่องเดียว ขึ้นไปฟังพุ่นข้างบนพุ่น เดี๋ยวเลี่ยนสิพาไปเบิ่งแม่นเบิดแม่นเบิดเลยเดี๋ยวเลี่ยนสิไปเริ่มเริ่มเก็บไล่ตั้งแต่ข้างบนพุ่นลงมาถึงข้างล่าง นะมื้อนี้ จังใดก็ต้องสิเอาเก็บให้มันเบิด <laughs> มันได้มาแล้ว คือแบบ เก็บกดมาหลายมื้อแล้วเป็นอาทิตย์บ่ได้เก็บเห็ดมื้อนี้มาแบบว่าโอ้โหปลาเหลืองแต่ว่าเล่นเป็นคนที่มีดวง ถูกจัดถูกชะตาก็เห็ดเหลืองอีหลีนะ
เดี๋ยวพาไปนะ
อานาลินจะพาเดินเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปหาเพิ่นก่อนนี่นะจุ่มหนึ่ง เดินขึ้นไปเรื่อยๆนี่จุ่มหนึ่ง นะ แล้วก็พุ่น นั่นเห็นบ่เหลืองๆนั่นแม่นเบิดพุ่นแล้วก็พุ่น พุ่น เดี๋ยวพี่อีก เช่นสิบผ้ายางแล้วนั่นอ่ะ เบิ่งเด้อนี่อีกจุ่มหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่ง พุ่นเหลืองๆพุ่นกับแม่นพุ่น โอโซหาย เบิ่ง เฮ็ดจังไหนลิ้นสิเก็บเบิด พุ่นน่ะ เก็บบ่เบิดแน่นอนเลย เลือกเอาแต่ดอกแบบสวยๆแล้วกันเนาะ อาจจะเริ่มจากกลุ่มนี้ก็แล้วกันอันนี้สวยสวยสุดนี่ อันดอกเน่าๆลิ้นพอเอาเด้อมันหลายเกินเลือกเอา จะเน้นเอาแต่จุ่มสวยๆนะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเยอะเกิน คือเป็นจังสี่ มันเป็นอีหยังคือเป็นจังสั่น เฮ็ดพิการติเฮ็ดจังไดคือจังไปจุ่มอีหยังกันโอ้เป็นก้อนมันบ่เอาสักเพิ่นบ่งาม
ผู้เพิ่นสวยๆนางงามพี่มะ เลือกเอา
อันนี้เพิ่นเริ่มเน่าแล้วลิ้นบ่เอานะ เอาแต่ดอกงาม นี่ก็บ่เอา ให้เพิ่นอยู่เฝ้าป่าอยู่นี่แหละผู้เจ้าเบิ่งนะในกระตาเห็ด มาพาป่านี่ ปลากระยำกระยำปลาโถ โอ้ตายตายตาย เฮ็ดจั่งใดสิเก็บเบิดมันบ่ไหวดอกข่อยบ่เก็บดอกข่อยสิวิน พู้นน่ะ กินสิให้เบิ่ง โอ้ย พู้นน่ะ ปาดโถ ปาดโถ โอ้ยผู้ใดอยากได้เห็ดเหลืองมาเอาเด้อมาเอาเด้อนี่เด้อนี่เด้อมาหามาเด้อปลานี่เด้อ ผู้ใดอยากได้เด้อ ถามลิ้นเด้อลิ้นสิบอกเด้อ เก็บแบบบ่ตัดขาเลยก็แล้วกัน เสียเวลามันหลายโพดตัดขาบ่ไหวดอก นับมือแห้งโพดโพไปน่ะ ทินว่าถ้ามันเก็บเอาเบิดมือนี่ลิ้นเต็มตะกร้าแท้แน่นอนเลย ป๊าดโถ โอ้ยข่อยสะอ่อนพี่น้อง คิดฮอดอีแม่เนาะคิดฮอดอีแม่อยู่กาฬสินธุ์ ถ้าแม่นยายมาถ้าแม่นแม่มานี่แม่บ่ออกจากป่าเลยเด้นี่ เพิ่นก็สิพาวนพาลูกสาวเพิ่นเก็บเห็ดวนอยู่ตอนในป่านั่นล่ะเนาะ เนี่ย เก็บวนไปเลยเฮา ไปย้ายไปหม้องนี้เอ้า ว่าสิข้ามข้ามบ่ได้พี่ โอ้ยยุงก็ได้ อันนี้น้อยอยู่บ่ บ่น้อยดอก โคนเอาโคนเอาเลยนี่เบิดจุ่มนี่ โคนเอาเลยนะคะ น้อยๆจังซี่ บ่เอาดอกเนาะให้ผู้เพิ่นมาทีหลัง เก็บซะ นี่ มาเอาดงงามๆนี่บัดนี้เฮา ดงสวยๆ พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ งานอลัง งานดีมากนะคะวันนี้งานดีมาก เก็บแบบ อันนี้เลยนะมันหลายเกิน พิถีพิถันบ่ได้แล้ว มาตานี่เฮา ตรงนี้คือเป็น สีซีดๆเนาะเพิ่นเป็นแกนๆนะไหมจังใด เอาเพิ่นไว้บ่ จังได อืม เพิ่นเป็นหยังคือเป็นแห้งๆสิฮะที่บ่เข้าใจ อันยากทั้งน้ำเห็ดยากทั้งน้ำยุ่ง บ่เอา มา มองนี่จุ่มนี่บัดนี้ เก็บเห็ดวนไป ไม่ต้องตัดต่อเดินเก็บไปเลยนะคะ ปูนะแม่จะเอาเบิ่งดอกนี่ ปวดโพบักโม่บักแตง บักพร้าว บักแตงโมบักเขียคืน พูนะ พูนะ ตรงนี้จำได้ไหมว่าแรกๆเลยอ่ะที่ลินพาออกมาเก็บเห็ดอ่ะ ลินก็มาเก็บตรงนี้เหมือนกันนะมาเก็บตรงนี้กัน ก็ยังเกิดอีกคือเก่าอยู่ <laughs> แล้วก็ยังสวยคือเก่าด้วย ดูดิ โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะพุ่นน่ะ ใหญ่อะไรก็ปาดเอาเนาะ จังไม่ได้ตัดขานะลินวะ ก็ยังออกมากคือเก่า พุ่นน่ะ อันนี้เอาบ่ฮะ โอ้ยอันนี้นั่งเน่าแล้วปล่อยนั่งไป เนี่ย อันนี้ดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า ดิงดิงดิงโอ้ยบังขาเนี่ยล่ะ อันนี้ อ่าพูดนะป้ามีแต่งามๆถ้าสอนเนาะพูดนะ เรื่องอังลามงามตาอีเดะ เป็นไงพูดนะ โอ้สะอ่อนเนาะดอกเห็ดไหม ปาดเบิ่งนะเบิ่งเห็ดก่อนนี่นะ โพดพ่ออีหลีเด้อนับมือแห้งงามไหมเห็ด คือเป็นจังซี่เนาะฮะเห็ดเหลืองไหม โอ้แปลกเนาะ บ่มีว่าสิไหวสิหยังเด้นั่งนับมือแห้งงามแห้ง โอปา เพิ่นเกิดอยู่น้ำมันน้ำมอสพุ่นน่ะเต็มหมดแล้วนั่นเหลืองๆอ่ะ อาจจะเบิ่งบ่ชนะเดี๋ยวเล่นสิบห้าแค่เก็บนะนี่ นี่ดอกอยู่ข้างล่าง แต่เล่นเสียน หมุนกล้องซาๆเดี๋ยวอีแม่เฮาสิเวียนหัว เนี่ย เพิ่นสิแอบอยู่นั่นจังสิ เก็บเห็ดต่างประเทศนี่บ่มีแนวเป็นตาย้านเพราะว่า เพิ่นสิบ่ค่อยมีแมงมีหยังที่เป็นอันตรายอันตรายที่สุดก็คือหมัดแล้วก็ การเข้าป่าหาเห็ดแล้วหาเห็ดบ่ได้เห็ดนั่นล่ะคือเป็นตาย้านที่สุดแล้วอันนี้บ่เอาดอกเละแล้ว โอ้ย อยู่ในหมอดก็เอายากไปกะ พูดนะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนั่นเพิ่นดีอยู่โอ้ย นั่นเห็นบ่ อยู่ใต้คักหลายก็บ่เป็นตะกินเด้เพิ่นเพิ่นสิเป็นเน่าๆเนาะ มอดมืดก็จังว่าก่อเบิดบ่ เก็บไว้ซ้ำเพิ่นมี นี่จะเอาไปเฮ็ดแห้งไว้ เอ้า เก็บได้อันนี้ผันลืมกลุ่มนี่ <laughs> แต่อยากหวยเจ้าของพุ่นน่ะ ปาด โอ้ยงามเนาะสะอ่อนเห็ดเนาะ มื้อเช้าเบิ่งเห็ดในกระตามีแต่ดอกงามๆพุ่นน่ะ นี่ <laughs> มีกลวงด้วยมีกลวงตรงกลางด้วยนางเป็นอะไรของนางเนี่ยทำไมนางอ้วนขนาดนี้ ทำไมนางอ้วนขนาดนี้เนี่ย เนี่ย โอ้ยมาสะอ่อนปลาเห็ดเหลืองซอยกันเด้อบัดนี้จังใดจังงั้นมาถล่มทลายทะลักขึ้นคักแท้ จังใดคือบ่ฮู้จักเบิดบ่ฮู้จักว้ายคือบ้านคือเมืองเขาเนาะเห็ดอันนี้แปลกเนาะ แปลกอีหลีเด้ ไม่เบิ่งในตะกร้ามื้อนี้เล่นได้แต่เห็ดดอกงามๆทั้งนั้นเลยเด้ พุ่นน่ะ แหมเหลียวมาว่าแม่นอันปลาดอกไม้บัดนี้ เดี๋ยวที่จะให้เบิ่งนะนี่อันนึง ปลาหนึ่ง พุ่น เหลียวไปพุ่น อ่ะที่พาเก็บนี่ก่อนดีกว่า เก็บเอาแล้วกี่ขันตัดค่ะ เดี๋ยวจะไปตัด ที่บ้าน ขี้เหร่ไม่เอานะคะเราสวยเลือกได้นะคะ พูดพูดให้ภาพไปเบิ่งจุ่มยังไง <laughs> เบิ่งคนเอ้า ตั้งเก็บ เก็บตามลำดับนะคะเก็บเห็ดตามลำดับ ขายาวแท้ พามาเบิ่งสองดอกนี่เพิ่นก็สมาโพดมาเกินแท้ สองดอกตั้งเรียงกันเบิ่งนะ เอ้าสามดอกเพิ่นมีลูก นั่น เห็นนะ โอ้ย ตะสั่ง เห็ดเหลืองนี่นับมือแห่งหนักหนาเด้อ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  อีหลี เบิ่งเด้อ นับมือแห่งหนักหนาบ่แม่นแนวสิเบิดนั่นแนวสิวาย พุ่นน่ะ มีอยู่สุแก่สุมุม โอ้ตาย บ่เอาดอกเด้อผู้ใดอันอยากได้เห็ดเหลืองเด้อผู้ใดเป็นหมู่ในเฟซในหยัง ถ้าอยู่เมืองใกล้ๆถ้าไผอยากได้เห็ดเหลืองอยากฮู้ป่า inbox มาถามเด้อลินสิบอกได้หลาย หลายครั้งลินเก็บบ่ไหวได้เครื่องกระตาแล้ว บ่มีปัญญาเอามันหลายเกิน มันหลายเกินโพดย่างไปนี่ก็จนสิเหยียบนี่บ่ไหว เบิ่งเห็นในกระตาพุ่นน่ะ โอ้ตายแล้วแบตเตอรี่ต่ำ เบิ่งเห็นในกระตา เต็มเลย <laughs> แล้วยังไงเล่นน่ะก็ว่าสิกลับแล้วเล่นเริ่มหิวข้าวแล้วยังไงมื้อนี้เล่นขอปิดคลิปซ้ำนี้ขอบคุณทุกคนที่มาเก็บเห็ดนำกันแต่ว่าหลายอีหลี นั่นหลายอย่างที่บอกถ้าไผอยากได้เห็ดเหลืองเด้อ inbox มาถามลิ้นก็ได้ถ้าไผอยู่ใกล้ๆเมืองซับเมืองอย่างซัสบอร์ดเนี่ยนะถ้าไผอยากได้ก็ inbox มาถามพี่ก็ได้เพราะว่ามันหลายเกินหลายนับมือแห่งหนักหนาเลยเห็ดเหลืองนี่ งงคือกันบ่มีบ่มีมือดับบ่มีมือไหว้เลยนะครับมือแห่งงาม นะแล้วก็มื้อนี้ยังได้เล่นขอปิดคลิปซ้ำนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซับตะไคร้ให้สาวกาฬสินธุ์นำจังว่ายังไดมื้ออื่นเล่นก็สิไปอีกป่านึงเพื่อจะได้เห็ดอย่างอื่นเนาะเพราะว่าเห็ดเหลืองตัวนี้หลายอลังวังเวอร์มากๆเลยจริงๆอะลิ้นอยากได้เห็ดดำแต่ว่าลิ้นยังบ่ทันได้เจอป่านะเดี๋ยวลิ้นต้องไปตามหาเพราะว่ามีวันหยุดสองมื้อแล้วก็สิพยายาม ออกไปตามล่าหาน้องเห็ดเพราะว่าเก็บกดมาเป็นอาทิตย์เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ